สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับท่านผู้
สวัสดีค่ะท่านผู้
ท่านผู้ชม
ชม
ชม
มื้อนี้ สีมา เล่นนิทาน เรียง หยอดน้ำเต่า ให้พ่อแม่พี่น้องได้ฟัง ได้ยินมาคือกันโบราณโบราณ ทิศผู้นี้เพิ่นก็ขยันแข็งขันสู่อันสู่แนว แต่ว่าเฮ็ดบ่เป็นแนวเดียว คือเลี้ยง ของน้ำเฮียนน้ำซาดน้ำเมีย เวียกงานการแนวอื่นเพิ่นก็สู้หมดเฮ็ดบ่เป็นคือหยอดน้ำเต่า พี่น้อง
เดียนนี่ก็ฮู้มาคือกัน แต่ว่าเป็นจานเด้บ่แม่นเป็นทิศ จานบวชโดน แล้วก็สีกออกมาเฮ็ดแต่เวียกเวียกบ่เฮ็ดผู้เมียก็จมอยู่บ่เซา มาเว้าใส่หูผู้นั้นเว้าใส่หูผู้นี้ว่าผัวเฮ็ดแต่เวียกเวียกบ่เฮ็ดผู้ลางคนก็สิงง เฮ็ดเวียกเวียกบ่เฮ็ดมันหมายความว่าจังไดแต่ว่า มันบ่หยอดน้ำเต่าเดียนคิดว่าเด้นี่เฮ็ดแต่เวียกเวียกบ่เฮ็ดจานผู้นี้คือจานศึกใหม่ ไป เฮามาไปแสดงให้เพิ่นเบิ่ง ปะ
ลูกเลยตัว
แม่
ไม่ยังละจาน
ลูกสาว เมียเขาว่าจังซี่ล่ะ เฮ็ดแต่เวียกเวียกบ่เฮ็ด พะนะ จมเช้าต้มแลง
เอา จาน บ่แม่นมึงบ่นอนทับเขาตี
แต่เต้าขาไก่ซื้อผมก็หันใจบ่ออกอยู่แหม
เอา อุ้ย จานกูคิดออกแล้ว บ่แม่นมึงบ่หยอดน้ำเต่าติจาน
หยอดน้ำเต่า
แม่น อุ้ยนั่นเต่าจานพ่อเต่าอีหลีผุนเต่า
เต่า เต่าอีหลีมึงแน่เต่าตัวนี้แต่เลี้ยตัวเนาะ เดี๋ยวลูกเสือไปเลี้ยง
โอ้ยสิเอาไปเลี้ยงให้หยังล่ะจานแม่ว่าเอาไปอ้อม
บ่เดี๋ยวผมจะไปเลี้ยง
เอาเลี้ยงก็เลี้ยงไปกินข้าวเฮาปะหิวข้าวแล้วไป
ไป เกือบฆ่าจิตตม
เกือบข้าขี้ตมแล้ววันนี้โอ้ย ตมกะแลมคักแลมเนี่ยเถอะวุ
เจ้าขึ้นได้บ่แม่
โอ้ยขึ้นว่าไรที่จานไปนั่งสิโอ้ยผ้าเกือบแม่เหมือนโหลดเนาะจะคู่ใดผ้าใส่คันแท้โอ้เกือบปั่นคันแท้เนาะ โอ้ยแม่เขาก็เห็นนี่แหละวะ
สิเหลือหน้าดินทราย
เออ
บอกขายกับบ่ขายแต่ซิว
โอ้ยขายจังไดเอาไว้ถ้าปั่นลูกปั่นเต้าแม่
แต่ซิวตัวนี้
มาทางพี่นะจาน
แม่ป้าแม่ป้า ผมได้เต่า
เอา มึงเฮ็ดจังไดจังได้เต่าล่ะทิศ
ไปปั่นกระแท่หน้าแล้วเห็นไตง้อมๆอยู่เลยจับมา
มึงสิเอาไปหยังบัดนี่
เสี่ยวมาเลี้ยง
เอา
เลี้ยงซะอย่างดีล่ะเฮ้อ
เอา เลี้ยงก็เลี้ยงหาผักบุ้งหาหยังให้มันกินเด้อ
เอากิน อยู่นี่ก่อนเด้อ แม่ป้า ผมมีแนวปรึกษา
ปรึกษาอีหยัง
หลานสาวแม่ป้านวางสิล่ะ เฮ็ดแต่เวียกเวียกบ่เฮ็ดพะนะ
เอ้า มึงบ่เฮ็ดเวียกติจังว่าจังสั่น
เอาบ่เฮ็ดเวียกได้เฮ็ดเวียกกนกันแท้หน้าทวนๆอยู่ บ่เห็นจักเที่ยติ
<laughs> บักจานเอ้ยเขาว่าจังสั่นติ เฮ็ดแต่เวียก
จมดูดู
เวียกบ่เฮ็ดว่าติ
มีแต่จมจมเศร้าจมแรง
แกมันมึงบ่ฮู้จักหยัง ยามมื้อแลงมึงเฮ็ดจักเที่ยบ่
เฮ็ดหยัง
เฮ็ดเวียก
เอายามแลงก็นอนแล้วเนาะเฮ็ดจังไดเวียก
เอา กะย้อน
หรือเวียกแนวใด
<laughs> บักจานเอ้ย กะย้อนเขาจม มึงต้องเฮ็ดเวียกยามมื้อคืนนำ
เวียกหยังน้อยยามคืน
บักจานเอ้ยเอาหูมานี่เอาหูมานี่
ฮะ อิหยังก่อหยอดน้ำเต้าวะติ
กูว่าค่อยๆมึงก็บอกแห้งแท้
หยอดน้ำเต้า
เออ
เอาหยอดก็หยอด หยอดแล้วป้า
โอ้ยบักจานบ่แม่นหยอดแนวนั้น
เอาหยอดน้ำเต้าไหม
กูอยากหัวแท้ ยามมื้อคืนมึงบ่ฮู้จักอีหลีติจานเดี๋ยวนี้
บ่
โอ้ยมันก็คือเหงานั่นล่ะจาน
เอาได้การ แม่กับแม่ป้าหันหน้าหนีหันมาเถอะ
เอามึงสิเฮ็ดหยังนั่นจาน
โอ้
มันหยังอาจารย์มันหยัง
แม่นหยังบักจาน
แม่ป้าอีแม่
แม่นหยัง มึงเป็นหยัง
ป้าเฮ็ดจังได๋บ้านนี้มันยังสิว่าง
ก็ฟ้าห้องบุล่ะมันจังสิว่าง
หัวยังบ่ได้เก็บ
สิเฮ็ดจังไดบัดนี้
ฮึมเปียง ฮึม
โอ้ยแม่นบ่ว่างดอก หึมมาได้ก็บ่ว่างแม่โอ้ยทั้งหึม เฮ็ดจะได้บัดนี้แม่
โอ้ยจานมันคือว่าว่างล่ะแม่
มันคือบ่วาง
ไปเอาน้ำมา
ไปเอาน้ำมาจาน
โอ้ยคนในเก็บแม่งไม่ต้องหัวเราะคือพากันหัวเราะบอกคน
ไปเอา
โอ้ยกูบอกไปหยอดน้ำเต้าแนวอื่นมึงมาหยอดน้ำเต้านี่มันนี่แม่ไปเอาน้ำมาใส่ตัวจังสิออก
มาหยอดน้ำเต้า เจ็บหลายแม่เจ็บหลาย
เอาได้น้ำแล้วเอาน้ำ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 
แม่เร็วๆแม่แม่ป้าเจ็บหลาย
เอาห้อง ฮึม
เปียงหึม
ฮึม
เปียง
โอ้มันคือบอกแม่
ฮึ ม
ป้าโอ้
ฮึม
เปียง
ฮึม
เปียง
ฮึม
แม่ป้าขาดแล้ว แม่ป้า
ออกแล้วจีจาน
ขาดแล้ว
ยังขาด
แม่ป้าขาดแล้ว
ยังขาด
อีหยังขาด มัน
อยู่ปากมัน อยู่ปาก หัวมันขาดแล้ว
หัวยังขาดละจาน
บ่แม่นหัวเต่าแต่แม่เบิ้งซอยลูกไป นั่น
ยังเลียนขึ้นไงยัง
เออ
มันขาดอีหลีติจานมันอย่าละมึงอย่าบ่หูจักหยอดน้ำเต้า
แม่ หัวมันขาด
น้ำเต้าอีหยังมึงมาหยอดจังซี่
จักแล้ว
หยอดน้ำเต้าของเมียมึง
มึงมาหยอดให้เต้ามันก็เอาของมึงตัว
จังไหนล่ะบัดนี้ไป
เมียบ้านซะแล้ว
แม่กับแม่ป้าให้ว่ามาหยอดน้ำเต้าน้ำเต้าเนาะมาว่าของเมียเนาะ
ว่าแม่นเต้าจังซี่
มึงอย่ามาขาสั้นอยู่นี่ไปไปไปเมีย
มาเมีย
เจ็บ
ไปแล้วนะ
บ้านเฮาบัดนี้ไปเมียบ้านเมียบ้านบัดนี้โอ้ยเอา
มันจะไปได้จี
เมียบ้านใช่ยาโอ้ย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  กู
เจ็บหลายแม่เจ็บหลาย
เอาได้น้ำแล้วเอาน้ำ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 
แม่เร็วๆแม่แม่ป้าเจ็บหลาย
เอาห้อง ฮึม
เปียงหึม
ฮึม
เปียง
โอ้มันคือบอกแม่
ฮึม
ป้าโอ้
ฮึม
เปียง
ฮึม
เปียง
ฮึม
แม่ป้าขาดแล้ว แม่ป้า
ออกแล้วจีจาน
ขาดแล้ว
ยังขาด
แม่ป้าขาดแล้ว
ยังขาด
อีหยังขาด มัน
อยู่ปากมัน อยู่ปาก